ไปให้อาหารปลากัน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่โกวินนท์สำหรับ อี พี นี้ผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักและขอพรกันที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมกันนะครับ สำหรับศาลเจ้าพ่อหลักเมืองอำเภอนครชัยศรีจะตั้งอยู่ที่ตำบลท่าตำหนักอำเภอนครชัยศรีซึ่งอยู่ซอยเดียวกันกับวัดท่าตำหนักเพื่อนๆสามารถขับรถจากกรุงเทพมุ่งหน้าสู่จังหวัดนครปฐมไปตามถนนเส้นเพชรเกษมขาออกซึ่งก่อนเข้าสู่อำเภอนครชัยศรีซ้ายมือจะเป็นวัดท่าตำหนักขวามือจะเป็นสะพานข้ามไปยังตัวอำเภอนครชัยศรีเพื่อนๆเลี้ยวซ้ายซึ่งจะมีซอยติดอยู่กับวัดท่าตำหนักเพื่อนๆสามารถขับรถเข้าไปอีกประมาณเกือบสองกิโลเมตรจะเห็นป้ายศาลเจ้าพ่อหลักเมืองอำเภอนครชัยศรีซึ่งอยู่ทางด้านซ้ายมือให้เพื่อนเลี้ยวเข้าไปนะครับซึ่งตัวศาลจะอยู่ภายใน ซึ่งจะมีลานจอดรถไว้สำหรับรองรับผู้ที่มาไหว้ขอพรกันเยอะมากๆเลยนะครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่โกวินนท์ตอนนี้นะครับผมพาทุกคนมาอยู่กันที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองที่อำเภอนครชัยศรีนะครับ
สำหรับศาลเจ้าพ่อหลักเมืองอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมเป็นศาลเจ้าสไตล์จีนพื้นที่กว้างขวางเงียบสงบร่มเย็นด้านหน้าศาลจะติดอยู่กับคลองบางแก้วนะครับจากตำนานและคำบอกเล่ากล่าวว่าศาลแห่งนี้ได้ก่อตั้งขึ้นมากว่าหนึ่งร้อยปีแล้วเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ภายในศาลจะมีองค์เจ้าพ่อหลักเมืองท่านซามโซกกอ้วงและเจ้าแม่เฉือปุ้ยเนี้ยเนี้ยรวมไปถึงเสาหลักเมืองซึ่งจะมีลักษณะเป็นไม้ปิดด้วยทองเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศภายในบริเวณของศาลแห่งนี้และไปชมกันว่าวิธีการไหว้จะมีขั้นตอนกันอย่างไรไปรับชมพร้อมกันเลยครับ สำหรับวิธีการไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมสามารถทำได้ดังนี้นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะมาบูชานะครับธูปตรงอยู่ที่บริเวณของศาลได้เลยนะฮะเราจะใช้ธูปทั้งหมดสิบหกดอกไหว้สถานที่ตามลำดับดังนี้นะครับ หนึ่ง เราจะไหว้กันที่ศาลทีตีเปบ้อศาลเทพธิดาฟ้าดินด้านนอกโดยใช้ธูปทั้งหมดห้าดอกก่อนนะครับ จากนั้นเราจะไปไหว้กันที่จุดต่างๆซึ่งอยู่ภายในบริเวณของศาลเดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันเลยนะครับ ต่อมานะครับเราจะไหว้กันที่จุดที่สองไหว้ศาลเจ้าแม่อาเนียวเชื้อปุ๋ยเนี้ยเนี้ยเราจะใช้ธูปทั้งหมดสามดอกนะครับ ลำดับต่อไปนะครับไหว้จุดที่สามไหว้ศาลเจ้าพ่อสามกลมซัมซัวก๊กอ้วงเราจะใช้ธูปทั้งหมดสามดอกนะครับ ต่อมานะครับจุดที่สี่เราจะไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองซึ่งจะใช้ธูปทั้งหมดสามดอกและในจุดนี้นะครับจะมีเสาหลักเมืองสองจุดนะฮะทั้งด้านซ้ายและด้านขวา จุดที่ห้านะครับเราจะออกมาไหว้ที่ประตูด้านซ้ายและขวาซึ่งจะใช้ธูปด้านละหนึ่งดอกนะฮะ และสำหรับจุดที่หกนะครับให้เพื่อนๆนำแผ่นทองนะครับไปปิดกันที่บริเวณของเสาหลักเมืองทั้งด้านซ้ายและด้านขวาก็จะเป็นอันเสร็จพิธีครับ นอกจากนี้นะครับยังมีจุดไหว้ที่เป็นเจ้าพ่อพานเมืองซึ่งอยู่บริเวณศาลเล็กตรงทางเข้านะฮะเราจะใช้ธูปทั้งหมดอีกห้าดอกซึ่งจะไหว้เจ้าพ่อเนี่ยสามดอกและด้านข้างด้านละหนึ่งดอกเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปไหว้ก่อนกลับกันนะครับแต่ตอนนี้จะให้ทุกคนนะครับชมบรรยากาศภายในของบริเวณศาลแห่งนี้กันก่อนไปรับชมบรรยากาศพร้อมกันเลยครับ
ไปให้อาหารปลากัน
และที่ผมได้แจ้งตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่าบริเวณของหน้าศาลจะอยู่ติดกับคลองบางแก้วซึ่งบริเวณจุดนี้จะมีปลาหลากหลายชนิดเลยนะครับเราสามารถที่จะนำอาหารเนี่ยมาให้กับปลากันได้เลยนะฮะเดี๋ยวเราไปทำบุญให้อาหารปลาพร้อมกันเลยนะครับ
เห็นปลาส้มไหม นี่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 ปลานิล
อันนี้เป็นคลอง เขาเรียกว่าเป็นคลองบางแก้วนะ นี่เราสามารถที่จะมาให้อาหารปลากันได้นะ ทำทานนะครับ หรือเป็นด้านหน้านะครับ เรียกว่าด้านหน้าศาล ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนั่นเอง
ใจบุญเขามอบที่ดินให้ ก็เลยย้ายจากฝั่งถนนทางนู้นมามาไว้ตรงนี้ เป็นศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนครชัยศรีแต่ว่าไม่ได้มีประวัติว่าเป็นศาลหลักเมืองประจำจังหวัด แต่ว่าเป็นศาลที่เก่าแก่ในจังหวัดนครปฐมก็คือ นับว่าเป็นเก่าแก่ ใช่ครับ เพราะว่าเขามีประวัติมาจากทางราชปฐม
อันนี้เป็น ลำดับสุดท้ายนะครับของการมาไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนครชัยศรีก็จะเป็นศาลเจ้าพ่อพันเมืองนะฮะซึ่งจะอยู่บริเวณปากทางเข้านะฮะที่เราจะเข้า มาเพื่อจะไปไหว้เจ้าพ่อหลักเมืองนะฮะก็จะเข้าไปตรงนู้นนะฮะซึ่งตัวศาลจะอยู่ตรงนู้นนะฮะ สำหรับตรงนี้นะครับก็จะเป็นทางเข้าเราไหว้ศาลเสร็จแล้วนะครับเป็นเจ้าพ่อหลักเมืองเสร็จแล้วเราก็มาไหว้บริเวณของจุดนี้นะครับศาลเจ้าพ่อพันเมืองซึ่งจะใช้ธูปห้าดอกนะ ไหว้องค์เจ้าพ่อสามดอกแล้วก็ อีกสองดอกก็คือไหว้ซ้ายขวานะฮะ ตามนี้เลยนะครับทุกคน
หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ หากทุกคนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องของเรา เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ อี พี หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ